รีวิวพาแฟนไปงานวิ่งครั้งแรกครับผม เมื่อเป็นงานแรกของเธอนะครับ เธอดูไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร ผมมาใส่จังหวะนี้แหละ ใช้มันถ่ายคลิปซะเลย <laughs> ใกล้ถึงเวลาปล่อยตัวทุกคนก็จะเดินมารวมกันที่จุดสตาร์ทนะฮะ วันนี้ผมกับแฟนลงวิ่งในระยะ 7 กิโลเมตรนะครับถึงเวลาปล่อยตัวครับ โอ้โห พิธีกรนี่คือ cheer up ตลอดเลยนะฮะ ช่วงปล่อยตัวเนี่ยคนก็จะแน่นๆหน่อยนะฮะ วิ่งไปก็จะมีฝนลงเม็ดเล็กๆน้อยๆนะฮะ เส้นทางวิ่งก็จะผ่านสะพานพระพุทธยอดฟ้านะฮะ วิ่งมาได้ครึ่งทางอาการชักจะไม่ดีนะฮะ เริ่มปวดข้อเท้าแล้วอ่ะพักก่อนพักก่อน ค่อยไปต่อ อ่ะดีขึ้นแล้วไปต่อกันครับ ฝนตกเนาะบางช่วงพื้นมันก็จะลื่นนะฮะต้องเดินเอานะครับ ผ่านวัดซานตาครูซด้วยนะครับไหว้พระนิดนึงเผื่อถูกหวย ไอ้ไฟข้างหลังที่เห็นนะฮะนั่นคือเส้นชัยนะครับ ใกล้แล้วฮะและแล้วเราก็มาถึงเส้นชัยจนได้นะครับ ไปเลยเธอไปเลยไปหลังจากเข้าเส้นชัยแล้วเราก็ไปรับเหรียญรางวัลนะครับ รับคูปองอาหาร แล้วก็ไปหาอะไรกินนะครับ ในส่วนของเหรียญนี่คือแกะเองสวมเองนะครับ ก็ตามที่เห็นนั่นแหละครับ เน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบฮะที่ผิดหวังที่สุดในวันนี้คือข้าวปลาแกะหมดต่อหน้าต่อตาผมเลยนะ จบงานแยกย้ายกลับบ้านนะครับ และนี่คือสภาพของคนขาลอยครับพี่น้องครับ